สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงรอคอยตัวเลขบวงสรวงจากพี่มู๋หลานเนาะค่ะ พี่มู๋หลานก็ได้ทำพิธีบวงสรวง พ่อปู่อนันตนาคราชแม่ย่า อุตสาอนันตวดีเมื่อวันที่ยี่สิบหกตอนแรกเนาะค่ะ ขอบคุณวิดีโอจากน้องเล่แล้วก็พี่มู๋หลานเนาะค่ะที่เอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันมาซอยตีตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ เพื่อสิเห็นบ่คือกันเนาะค่ะตัวเลขบวงสรวง
โอ้ท่ามกลางสายฝนเด้อพี่น้องเอ้ย ศรัทธามีขาดสายลูกหลานสายยันพญานาค ได้นำผลไม้ผลหมากมากมายพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วยปัจจัยเด้อ ธูปเทียนสักการะบูชาองค์พญา องค์ปู่ใหญ่ศรีสัตนคราชแม่ย่าอุสาอนันตวดีเด้อ
ขออนุญาตฉันเวลาใครอ่ะ เออขออนุญาตเด้อปู่ย่าเอ้ย
สุดท้ายรูปให้นักข่าว ก็มาบ่ทัน
เออปู่ย่าสิขอเผยแพร่
บ้านเลขที่สามสิบสี่หมู่แปดเด้อ
ลูกหลานบ่ฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะ
สาธุ สาธุ สาธุเอา สาธุสาธุ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พากันสาธุเอาตัวเพิ่นบอกหยังเออสาธุดังๆตัว สาธุตัว
เขาก็ฟังภาษาบ่ฮู้เรื่องอีนี่นั่นล่ะ
แปดร้อย
จักเอาละ ลองคักคัก ลองคักๆเอา อย่าไปเด้อปูเอ้ยอย่าไป
ปิดไลฟ์สด
บ่จ้ะถ่ายวิดีโอ บ้านเลขที่สามสิบสี่หมู่แปดเด้อ
ลูกหลานบ่ฟังบ่
สาธุ สาธุ สาธุเอา สาธุสาธุ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พากันสาธุเอาตัวเพิ่นบอกหยังเออสาธุดังๆตัว สาธุตัว
เป็นหยังเป็นสีสามปีนี้กันหูละ
คอยบอกไม่ยังงั้น
เขาก็ฟังภาษาบ่รู้เรื่องอีนี่นั่นล่ะ
แปดร้อย
โอ้ย อยากเอาละฟองคักคักฟองคักคักเอา อย่าไปเด้อปูเอ้ยอย่าไป
ปิดไลฟ์สด
บ่จ้ะถ่ายวิดีโอ